สวัสดีครับผม กบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมมีตัวเลขแล้วก็มีความฝันจากเเม่กล้วยครับ มาเล่าให้ฟัง หลายงวดครับที่ว่าผมบ่ได้เล่าเนาะ อาจจะมาสักสองงวดแล้วมั้งครับ เเม่กล้วยครับ เวลาฝันยามใดเกี่ยวกับพระ เกี่ยวกับผี เกี่ยวกับบิณฑบาต แทบจะทุกครั้งครับ และก็เลขนะครับ เข้าทุกงวดนะครับ ความฝันเรา เพียงแต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ สองงวดที่แล้วเนาะ อาจจะไม่เข้าครับ เราก็เลยไปเล่าความฝันมา แต่ล่าสุดครับ งวดเมื่อกี้คือเเม่กล้วยถูกเลข 53 เป็นเลขบน งวดนี้ครับ เพิ่นฝันเห็นผีพระธุดงค์ครับ นั่งรถมอไซค์ ผีพระธุดงค์นั่งรถมอไซค์ครับ มาหาเเม่กล้วย อยู่กระท่อม คำว่ากระท่อมนี่คือหมายถึงว่าอยู่นาครับ เเม่กล้วยแล้วก็ยังงงครับในความฝันว่า พระธุดงค์ขี่มอไซค์มาหาเราเฮ็ดหยัง เราก็บ่เข้าใจอยู่กัน เหมือนกันว่ามาทำไม ช่วงเวลาในความฝันเราบอกว่าประมาณสัก 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเช้ากว่าๆ แหละ มันยังบ่ไอ้สายปานใด พระนะครับ นั่งมอไซค์มา ไม่ใช่มาหลายคนใด คือขับมอไซค์มาครับ ขับมอไซค์มาคนเดียวเลยในความฝัน ชุดพระนี่แหละ เต็มยศเลย ทั้งบาตร ทั้งย่าม ทั้งกลด ทั้งหยังครับ ลุงตุงนังเลยขับมอไซค์คันเก่าๆ คันหนึ่ง มาหาเเม่กล้วยอยู่ในเถียงนา บัดพอมาหาฮอดเเม่กล้วยครับ เเม่กล้วยก็ตกใจเนาะ เเม่กล้วยก็ถามว่าประมาณว่ามาหยังสินะ พระรูปนั้นตอบว่า มาบิณฑบาตโยม มาบิณฑบาต บิณฑบาตหม่องอื่นคือเขาบ่ใส่ แต่ว่าก็เลยมาหาโยมนี่แหละ เพื่อให้โยมเนี่ยใส่ข้าวให้แน่ ประมาณนั้นครับ เราบอก ซึ่งเเม่กล้วยครับ เราก็บ่ได้หุงข้าวเนาะ อยู่ในเถียงนา มันก็มีอยู่หม้อแหกแต่กระโปะ มีทุกอย่างแหละ แต่ว่าบ่ทันได้หุงข้าว เพราะว่าเราประมาณว่ากำลังสิเฮ็ด อยู่ในนาเนาะ กำลังพวกมาหลกกล้าหลกหยัง กำลังดำนาเสร็จนะ แต่ว่ายังไม่หุงข้าว แต่ช่วงเวลาในความฝันเพิ่นว่าประมาณสัก 6 โมงกว่าๆ แหละ เพิ่นก็เลยไปอาสาครับ หุงข้าวให้ หุงข้าวสักครู่ครับ แป๊บหนึ่ง สุกครับ เพิ่นก็เอาข้าวนะครับ ใส่บาตร เเม่กล้วยบอกว่าช่วงที่เอาข้าวใส่บาตร รู้สึกว่านะ มันจะมีไข่ มันจะมีไข่ มันจะมีปลากระป๋อง มีมาม่า มีนมครับ อยู่ด้วย แต่บ่เข้าใจคำว่า มันมาจากไหน มันมาจากไหน คือไม่เข้าใจ คือเเม่กล้วยแค่หุงข้าวอย่างเดียวนะครับ แต่บ่เข้าใจคำว่า ไข่ มาม่า ปลากระป๋อง นมเนี่ย ไม่รู้ว่ามาจากไหนเลย ประมาณจู่ๆ ว่า แล้วก็เห็นนะ แล้วก็เห็น แล้วก็เอาของสิ่งนั้นครับ คือมาถวาย มาใส่บาตรให้กับพระธุดงค์รูปนั้น ก็รับพรรับหยังปกติว่าซั่น รับพรรับหยังปกติ ประมาณว่ารับพรเสร็จ พระรูปนั้นก็บอกประมาณว่า อนุโมทนาสาธุนะโยม ก็ขับรถมอไซค์ครับคันนั้นไป เเม่กล้วยยื่นแนมครับเเม่กล้วยแบบนั่งเนาะนั่งรับพรอยู่กับนั่งนบมือไหว้ใช่ไหมครับแล้วก็ เบิ่งพระรูปนั้น พระรูปนั้นครับ ขับมอไซค์ไปครับได้แต่มองตามก้นเลยครับ เห็นทะเบียนเลยเห็นทะเบียนรถคันนั้นเลยชัดเจนเลย เเม่กล้วยแล้วก็ยังงงว่า โอ้ ขับรถมอไซค์เพื่อมาบิณฑบาต ไปหาหมออื่นแต่คนอื่นไม่ใส่ให้ มีคนใส่คือเเม่กล้วย คนที่ลุกเลย คือเเม่กล้วยยังสงสัยอยู่ในความฝันว่า ข้าวสารน่ะมีแต่ว่า พวกนมพวกปลากระป๋องมาม่าสิมันมาจากไหน แล้วก็พระรูปนั้นก็บอกว่า คนอื่นเขาบ่ใส่ แต่ว่ามาให้โยมน่ะใส่ มันแปลกตรงนี้นะครับแล้วก็พากับครับมอไซค์ครับแปนไปเลย ทะเบียนรถครับในความฝันที่พระธุดงค์ขับมา ผมก็เลยถามว่าแม่ฮู้ได้จังได๋ว่าพระธุดงค์เป็นผี พระธุดงค์รูปนั้นไม่มีเท้า ขนคิงลุกเลยคือคำว่าเท้านี่คือหมายถึงว่า บ่เห็นตีนนะ ตีนลอยจากพื้นเลยคือตีนลอยจากพื้นเวลาขึ้นรถเนี่ยคือกับบ่เห็นเท้า บ่เห็นเท้าเป็นยังไงคือลอยจากพื้นเลย เนี่ยไปมาเป็นผี พระธุดงค์หรือว่าเป็นเทวดาเนาะ พากันบอกกันนะครับ จะเป็นผีหรือเป็นเทวดา ถ้าเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาพระนะครับเนาะ จู่ๆก็ บ่มีขาแล้วก็จู่ๆก็ขับมอไซค์มาบอกว่า ให้โยมใส่บาตรให้ แล้วก็ข้าวของจากมาจากไสกับบ่ฮู้ว่าซั่น ทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถของเเม่กล้วยครับเห็นในความฝันก็คือ3867ครับ3867นี่คือทะเบียนรถมอไซค์คันนั้น ถามว่า เเม่กล้วยทำไมถึงรู้ว่าเป็นทะเบียนรถ ทำไมถึงจำได้ มันเป็นทะเบียนรถของเเม่กล้วยเองครับ มันเป็นทะเบียนรถของเราเองเราก็เลยจำได้ ก็ยังพากันบอกกันอยู่ตัวรู้ว่าเป็นผีพระหรือว่าเป็นเทวดาพระ จักตอบบ่ถูกครับปกติเราฝันคือเห็นฝันแต่ผีพระเนาะ แต่ว่างวดนี้คือบ่ฮู้กันอาจจะเป็นพระ อาจจะเป็นเทวดาหรือเปล่าแปลงกายมาเป็นพระเพื่อให้ใส่บาตร ความฝันเรา นี่คือทะเบียนรถ3867เเม่กล้วย บางเทื่อครับความฝันกับความฝันแปลกๆเด้บางเทื่อผมก็ฟังนั่นผมก็แปลกเด้ความฝันแต่ละคนบางครั้งอาจจะไม่เหมือนกันก็จริงนะครับบางเทื่อก็อาจจะบอกตื่นเต้นแน่บางเทื่อก็อาจจะบอกแบบซอฟๆแน่บางเทื่อมันก็ จินตนาการไม่เหมือนกันจริงนะ ผมก็จะพยายามจะ อินความฝันของแต่ละคนให้มากที่สุดครับเพราะว่าบางคนเพิ่นเวลาบอกนี่คือมันอาจจะบอกค่อยๆบอกช้าๆเนิบๆบางคนก็อาจจะใส่ความรู้สึกเข้าไป ผมก็อาจจะถ่ายทอดประมาณนั้นให้ฟังครับ นะครับ แต่ที่สำคัญครับ จะฝันแบบไหนจะได้ครับ แต่ก็อยากให้ทุกคนถืกเลข อยากให้เลขมันเข้ามากกว่าครับ หลายงวดแล้วครับเนาะ หลายงวดที่มันเข้ามาทั้ง 3 ตัว 3 ตัวเข้ามาแทบทุกงวด รู้สึกว่า 2 งวดมานี่คือเลข 3 ตัวนี่คือห่างหาย ห่างหายนำ แล้วก็เลขก็บ่ค่อยถืกนำนะ ถ้าบ่ถืกอีกงวดหนึ่งนี่ก็คือกะจุกเติบได้ครับเนาะ จุกเติบ อาจจะขายท่งขายทองไปจ่ายค่าเลขอะไรมานี่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับผม เดี๋ยวซื้อใหม่ ถ้าถืกทีเดียวครับเนาะ ขอแบบถืกตรงๆทีเดียวเลย คิดว่าน่าจะคืนทุนน่ะ เป็นหยัง สมมุติว่าถ้าซื้อหมด 50,000 ของผมเนี่ย ซื้อหมด 50,000 ต่องวด ผมซื้อหมด 50,000 ต่องวด แล้วถ้าหากว่าสามารถมันถืกตรงๆสักงวดหนึ่งครับ สมมุติว่าถ้าเอาแค่ 1,000 1,000 เนี่ย มันก็ได้ครึ่งล้านแล้วครับ สมมุติว่าถ้าซื้อ 50,000 50,000 50,000 50,000 มันก็ผิดจักสามงวด ก็คือสิบ่เสียหายเด้ อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมเด้ คือสมมุติว่าถ้าผมซื้อลักษณะประมาณนี้ แล้วมันไม่ถูกสักสามงวด มันก็เป็นทุนอยู่นะ ในทุนในการ มันเป็นไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการเสี่ยงโชค มันเป็นไอ้การลงทุนมีความเสี่ยง ตอนนี้คือเสี่ยงมากๆครับ <laughs> เสี่ยงมากๆ แต่ว่าตรงคนเฮาครับ อย่ามาซื้อเหมือนผมนะ ผมซื้อแค่นี้ แต่ระดับแบบเบิ่นๆ ก็คือเฮียตี คือเจ๊มันกับเมียนี่คือ เพิ่นอาจจะซื้อแบบระดับยังไงเลย เพราะว่าทุนเพิ่นหลาย แต่ว่าผมกะว่าเนาะ ผมกะว่า ผมซื้อประมาณ 30,000 50,000 สามงวด สี่งวด มันไม่ถูก ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าว่าถ้าอีกงวดหนึ่งมันออกตรงๆ หรือออกโต๊ดๆ เนี่ย ผมคิดว่างวดนั้นอาจจะคุ้ม นี่แหละที่ไปที่มาที่ว่า พอมีเงินไว้ซื้อหวย แต่ถามว่าบ่ซื้อได้บ่ ไม่ซื้อไม่ได้ครับ เหตุเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ย ถ้าไม่ซื้อนี่ก็อยู่บ่เป็นอะไรครับ มันก็ต้องเสี่ยงโชคไว้บ้างครับ บางเทื่อซื้อก็เสียดาย ไม่ซื้อก็ยิ่งเสียดายครับ เอาเป็นว่านี่ครับ นี่คือความฝันเนาะครับเนาะ ความฝันของเเม่กล้วย จักผีจักเทวดาครับมาบอกเลข ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือหยังครับ แปลงกายมาเป็นพระ ก็ขอให้ออกครับ 3867 นี่คือทะเบียนรถที่ว่า พระรูปนั้นขับรถมอไซค์มาหาเเม่กล้วยอยู่เถียงนา ก็ขอให้ทุกท่านครับ โชคดีมันๆ ถูกเลขถูกหวยทั่วหน้าครับผม